สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะคะสำหรับ EP นี้เราอยู่กันที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์เกษตรกรสาว2ท่าน ซึ่งปลูกถั่วฝักยาวแล้วก็มะม่วงอะค่ะเป็นมะม่วงหนองวัวซอ ซึ่งเป็นมะม่วงที่เรียกว่านอกฤดูสามารถส่งออกขายได้ตลอดทั้งปีเลยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรสาวค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างเราไปติดตามได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกษตรกรสาวสวยท่านนี้นะคะ ให้แม่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อมุกดาวรยานค่ะ อยู่บ้านห้วยไร่ ตำบลอุบมุง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ค่ะ ก็แม่ปลูกอะไรอยู่คะตอนนี้
ปลูกถั่วฝักยาวค่ะ ลำน้ำพอง2ค่ะ
ปลูกถั่วฝักยาวอันนี้แม่ปลูกมานานขนาดไหนแล้วคะ
ปลูกได้ 5-6 ปีแล้วค่ะ จนส่งลูกเรียนได้ค่ะ
อ๋อ 5-6 ปีแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ที่จะมาใช้ปุ๋ยแพนตาโกของพ่อใหญ่เป็นยังไงบ้างคะแม่
ปลูกผลผลิตมันไม่แตกช่อออกมาเยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วตามลำต้นเขาก็จะไม่แตกแหนงออกมาเยอะขนาดนี้ค่ะ จะเป็นต้นเดี่ยวๆขึ้นมาแล้วค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ แต่เราอาศัยปลูกเยอะค่ะ
ตอนที่ยังไม่ทันได้ใช้เห็นแม่บอกว่ามันฝักมันเหลืองด้วยใช่ไหมคะ
ฝักเหลืองแล้วก็ใบมันจะเหลืองเหมือนติดโรคนะคะพอเอาปุ๋ยพ่อใหญ่สำริดมาใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ติดลูกดกแล้วก็ใบไม่เหลืองค่ะ ไม่ขึ้นราค่ะ
แล้วแม่อธิบายให้หนูฟังเมื่อกี้หนูยังแบบตกใจเลย คือพอฉีดพ่นไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะแม่
ค่ะ มันก็จะแตกลูกขึ้นมาจากตรงพุ่มข้างล่างเลยอะค่ะ แล้วก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆตามช่อของเขาตามกิ่งใบจะมีทุกช่อเลยค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้แม่เก็บขายเป็นยังไงบ้างคะ
เพิ่งเก็บขายได้3ครั้งค่ะ ครั้งละ1,000กว่าบาท ครั้งละ1,100บาท เพิ่งออกใหม่ค่ะ
อ๋อ อย่างงี้1อาทิตย์เราเก็บประมาณกี่ครั้งคะแม่
เก็บประมาณ 3-4 ครั้งค่ะ จะเริ่มได้เยอะไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามันจะแตกลูกมาเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าครั้งแรกเริ่มต้นก็ได้ที่1,100แล้วค่ะ
อันนี้ โอ้โฮ อย่างงี้เดือนหนึ่งก็ได้หลายบาทเลยเนาะเพราะว่าเราความถี่ในการเก็บเราบ่อยขึ้นเพราะว่ามันดกใช่ไหมคะ
จ้ะ ค่ะ กะว่าต้องได้10,000กว่าบาทอยู่แล้วค่ะเนี่ยค่ะ
<chuckles> ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าแม่เล่าให้ฟังว่าแม่เอาไปขายที่ตลาดแม่พ่อค้าแม่ค้าเขามารับ
ค่ะ ค่ะ แม่ค้าเขาโทรมาสั่งที่สวนเลย แล้วเขาก็แย่งกันเอาด้วยค่ะ
อืม
ว่าจะไถที่นาปลูกอีกค่ะ
อ๋อ เอาแต่ลงถั่วโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะลงถั่วค่ะ
แล้วอย่างงี้มีเพื่อนๆมาเห็นเพื่อนๆถามบ้างไหมคะว่าเราใช้อะไรทำไมมัน
ชาวบ้านเขาผ่านมาทำมันอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะเขาก็ถามว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรถึงถั่วใบไม่เหลืองแล้วก็ติดดกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกเขาไปว่าใช้ปุ๋ยพ่อใหญ่สำริด
อืพอทีนี้เราใช้แล้วผลผลิตมันก็เห็นแบบทันตาเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะเขาเลยบอกว่าสั่งได้ที่ไหนแล้วบอกหน่อยเดี๋ยวจะมาเอาที่อยู่แล้วก็เขาจะสั่งซื้อเขาบอก
ค่ะ
เพื่อนบ้านนาล้อมใกล้ๆกันเนี่ยค่ะเขามาทำมันอยู่ข้างๆค่ะ
ค่ะ แม่ฉีดพ่นยังไงบ้างคะบอกเคล็ดลับในการฉีดพ่นหน่อยค่ะ
ฉีดพ่นน้ำ200 ลิตรใส่พ่อใหญ่สำริดเนี่ยแค่ฝาเดียวค่ะ
ค่ะ
ฝาเดียวก็ประมาณ50 กรัมต่อน้ำ 200 ลิตรนะคะถ้าเกิดถังสะพายเราเนี่ยถังเล็กพ่อใหญ่สำริดก็จะใส่ประมาณ20
ค่ะ ค่ะ
นิดๆนะคะ
ค่ะ
น้ำธรรมดากับยาลาของเราโคโคลาดที่ใช้ซื้อตามท้องตลาดนะคะ
ค่ะโอ้อย่างงี้เรียกว่าเราแทบไม่ต้องผสมอะไรเยอะประหยัดต้นทุน
ไม่ผสมเลยค่ะประหยัดต้นทุนลงเยอะแล้วค่ะเนี่ยค่ะก็ได้เก็บผลผลิตที่ลูกค้าสั่งมาค่ะ
อืม
สวยๆเลยเพิ่งออกใหม่ๆ
ค่ะเรียกว่าไม่แปลกใจว่าทำไมถึงมีลูกค้าจองเยอะไม่พอขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ฝักใหญ่แล้วก็สวยแล้วมันไม่มีเป็นดำๆด้วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะมันไม่มีแมลงมาใกล้เลยอะค่ะ
ค่ะ
เพลี้ยอะไรก็ไม่มาด้วยรบกวนด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
จ้ะ
อย่างงี้แม่ใช้แล้วเป็นเกษตรกรที่ใช้จริงๆอยากให้แม่ฝากถึงเกษตรกรที่รับชมอยู่ค่ะว่าทำไมเราถึงต้องใช้ปุ๋ยพ่อใหญ่สำริด
ค่ะ แต่ก่อนนะคะได้ยินแต่เขาโฆษณาว่าปุ๋ยพ่อใหญ่สำริดใช้แล้วดีปีกายเนี้ยลองเอามาใช้ใส่มะม่วงนะคะพอฉีดพ่นไปเนี่ยไม่ต้องใช้ปุ๋ยตัวอื่นคือใช้ปุ๋ยพ่อใหญ่สำริดฉีดควบคู่กับยาลาของเราธรรมดากับยาฆ่าแมลงบวกปุ๋ยพ่อใหญ่สำริดผลผลิตออกมานะคะจะติดลูกได้ดกกว่าพิเศษกับใช้ตัวอื่นนะคะ
อืม
ก็เลยเปิดใจแบบสั่งน้องมายกลังเลยค่ะ
ค่ะ
นี่เขาไม่ได้จ้างมาโฆษณาให้นะไม่ได้อะไรสักบาทแต่นี่ทำได้จริงค่ะอยากให้เพื่อนที่ยังไม่เปิดใจลองมาใช้ปุ๋ยของพ่อใหญ่สำริดดูค่ะสั่งยกโหลนี่จะใช้ปริมาณที่ถูกกว่าสั่งยกขวดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันก็เป็นอีกเรตหนึ่งเนาะแม่ใช้จนสั่งต่อเนื่องแหละหนูก็เลยลองโทรมาสอบถามดูว่าอยู่ที่ไหนอยากมาสัมภาษณ์จังเลย
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ก็แม่อยากจะสั่งอีกแล้วหนึ่งลังอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวไม่พออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเพราะว่าเราก็ได้ใช้เรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
วันนี้พวกเราก็ได้มาสัมภาษณ์เกษตรกรสาวที่ไร่ถั่วเนาะ
ค่ะ
ก็มีของสมนาคุณเล็กๆน้อยๆจากพ่อใหญ่สำริดค่ะมอบให้แม่ไว้ใช้อีกอันนี้มอบให้แม่2 ขวดเลยนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะใช้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะสำหรับ
ค่ะ
EP หน้านะคะเราจะไปสัมภาษณ์เกษตรกรท่านไหนฝากเกษตรกรที่รับชมอยู่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็ติดตามผลงานของเกษตรกรที่ใช้แพนตาโกจริงๆแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ